โอ้ยเหี้ย
บาท สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไม่เสียงดังนะ แต่เราจะมารีวิวท่านอนของแต่ละสีข้าวเวลาเขานอนเขานอนยังไง <laughs> อีสาก มันก็เกินไป อันนี้คือข้าวสากนะครับเราเดี๋ยวเราเริ่มที่ข้าวสากเดี๋ยวอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่า ที่ถ่ายคลิปนี้ขึ้นมาเพราะแบบว่ามันเป็นแบบนี้ตลอดจริงๆอ่ะเริ่มที่ข้าวสวยก่อนก็ได้ข้าวสวยอ่ะเขานอนเรียบร้อยมากแบบมากๆอ่ะข้าวสวยเป็นหมาที่เรียบร้อยมากเลยนะหน้าตาเขาน่ารักดูสิข้าวสวยน่ารักมากแบบนี้นะทุกคนแล้วดูข้าวเหนียวนะ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็จะนอนแบบเนี้ยนอนแบบเนี้ยข้าวเหนียวไม่นอนอ้า ขาทางขาเลยแบบนอนน่าเกลียดเลยนะแล้วข้าวเจ้านะครับพ่อของเขายิ่งแล้วใหญ่เลย ดูสิ ข้าวเจ้าเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยทุกคน ข้าวเจ้าคือนอนเรียบร้อยมากจริงๆนะครับเนี่ยคือข้าวเจ้าเขาจะนอนแบบเนี้ยส่วนน้อยมากๆที่ข้าวเจ้าจะนอนทางไข่นะฮะแล้วตัดมาที่ลูกสาวผู้น่ารักของผมอีสาก พี่น้องเจ้าเบิง มึงก็นอนน่าเกลียดเกินไป เราจะไม่เสียงดังนะครับทุกคนขอเน้นย้ำอีกทีว่าคลิปนี้เราจะเสียงดังไม่ได้เราจะให้เห็นความเป็นธรรมชาติในการนอนของอีสาก มันก็เกินไปมึงเป็นสาวเลยไหมอีสากดูทุกคนดูท่านอนของเขาสาก หนูเป็นผู้หญิงนะลูก แล้วดูมุมนี้ ตั้งแต่มึงเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ผู้สาวมึงเกิดจะเป็นผู้หายผู้หายเนาะสากเนาะดูนี่ทำไมหนูไม่นอนดีๆเหมือนพี่ข้าวสวยล่ะลูก
มันมานอนดีๆก็สวยดอกนี่มันเป็นอีบอดีสวยสอนตั้งแต่น้อยนี่สอนตั้งแต่มาอยู่กับสวยมือแรกว่านอนจังสีเด้อเขาเป็นแม่ยิ่งเขาต้องนอนจังสีแล้วเบิ่งทามันนอนแต่เด้
อีสาก สากกูเสียงดังโกกากปะนี้มันยังบ่ตื่นอยู่เอาใหม่เราจะเปิดช่องใหม่นะครับทุกคนสวัสดี
ไอ้ยหาเสียงดังนะหมานอนหมานอนอยู่นี่ ตื่นกันเบิดแล้วนี่นะเสียงดังพูดเสียงดังพูด
แต่ทำมาที่สากเข้าสาก อีสาก สากอีสากมึงตื่นทำไมมึงนอนผู้หายโพดสากเข้าสาก สากอยากนอนครับ เข้าสากลูกไม่เอาสากหนูไม่นอนแบบนี้อุ้ยทางทำไมมิจิเนี่ยลูกเอาเก็บหน่อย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 สาก
อย่ามาหายุ่งกับหนูพ่อมาสินอนนะเกิดมาเป็นสาวสินอนยังไงก็ได้ตัวไม่อยากอยู่น้ำทานอนหมา
มุมนี้แหกแล้วแล้วอีสาก อีสาก อีสาก มึงคือนวดผู้หายเลยลูกหนูเป็นผู้หญิง
เฮ้ยเปลี่ยนท่านอนก็ได้มาหาเสียงดังโกกากละไม่พอใจวิดีโอแบบแม่มาดิข้าเจ้าก็เห็นความผู้หายของหนูหมดเลยแต่พ่อแม่มาดิลบได้อย่าหาลงได้คลิปนี่นะหมาน นอนเนาะเฮ็ดจังใดเนาะก็มันอยากนอนเอาหลับหลับหลับต่อหลับต่อหลับต่อหลับเสียงดังนะเก่งเสียงดังเอาเบาแล้วเบาแล้วนี่สวยนอนอยู่นี่สวยนอน
จ้าจ้าขอโทษสวยนะคะ ขอโทษสวยขอโทษสวยขอโทษสวยรัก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 สวย
อย่าหาเสียงดังเด้อใบไม้เด้อน้ำใจคลิปเด้ออีสาวมันก็อยากอายตัวพอมันเอามันไปประจานอีกแล้วนั่นหายงับงับงับไปไสไปไสก็ไปไปอยากไล่ไปอยากไล่ไปสินอนต่อไปไปไสก็ไป
ไปนอนดีๆอ้วนมานอนบนผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มทำไมมันนอนไม่ดี ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ให้ก็สวย ให้ข้าวสากให้ข้าวเหนียวที่น่ารักและก็ข้าวเจ้าของเขาด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปแล้วลาไปแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาจุ๊บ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 หน่อยนะจุ๊บจุ๊บฟับ